กฎคือห้ามยิ้มห้ามขำห้ามเห็นฟัน
ใส่แว่นเก็บทรง
โอเค เปิดช่องเลยวันนี้กับ FADSAYONG Channel ครับผม วันนี้เราจะไม่ขำ
ยิ้มทำไม
อ่ะยิ้มก่อนไงเดี๋ยวกูไม่ได้ยิ้มไง
อ๋อกฎคือห้ามยิ้มห้ามขำห้ามเห็นฟัน
เอาจะเอาเลยเหรอ
ห้ามเห็นฟันเหรอ
เอาเลย
อ๋อยิ้มไม่ให้ฟัน
เอาเลยใช่
ห้ามเห็นฟันเหรอ
ใช่
ฮะ
ไม่ได้ ห้ามห้ามแบบอ้าปากออกมาห้ามยิ้ม
เอายัง
เอายัง
อืม
เอาเลยเหรอไม่มีครับทางแบบ
อืม
หายใจเข้าหายใจออกก่อน
ไม่มี
พุทโธพุทโธ
ไม่มี เอายัง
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 เอายังอ่ะ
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 อืม
โอ้ยมันเร็วไป เร็วไปขออีกรอบนึงโอ้ให้ไรมึงขำอะไร
ทำไมทำไมทุกคนต้องต้องเสียสติกับไอ้เหี้ยนี่ก็ได้ล่ะ
เออเออต้องคอมโบวะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ กูก็อะไรของมันนักหนาวะแล้วอันนี้เอาจริงละ
เอาจริงละเอาจริง
เอาจริงละเอาจริงละ
อันนี้เอาจริงละอันนี้เอาจริงละ โอ้ โอ้โอ้ทำไมมันได้แป๊บเดียวเองวะทำไมมันได้แป๊บเดียวเองวะ
ไอ้เหี้ยพากันขำไม่สัตว์
เฮียคือ
ไม่คือปกติอ่ะคือมึงขำแล้วมึงต้องออกไปเลย
โอ้โห
อ๋อ
คือออกไปมึงไม่ใช่แบบมาขำต่อ
อ๋อโอเคก็ไม่บอกไม่บอกก่อนตั้งแต่แรกไง
ให้ มันมันก็ไหลยาว
ต้องเอาใหม่ ต้องเอาใหม่อย่างนี้ต้องเอาใหม่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ต้องเอาใหม่
ไม่ขำแล้วจะให้กูคุมสติยังไงวะเหี้ย
เจอไอ้ต้าจุ๊บไอ้เหี้ยหนวดมันคงโดนแก้วกูเต็มๆเลย
ก็ดูมาพูดดิเขาจุ๊บกูก่อนอะ
เออ
เอามา
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปินปินปิน ปีนี้ช้ำ มาเกือบทั้งปี เสียทรงหมดเลย
มึงก็พูดอยู่นั่นแหละเขาบอกห้ามเห็นฟัน เอาใหม่ ไอ้เหี้ยจังไรเนี่ย ทำอะไรวะทำอะไรวะ
กูก็จะดึงเนี่ย แล้วจบแบบจบแบบมีเสียงแล้ว โอ้กูก็จะดึงด้วย
เอา เห็นนั่งดึงหน้าตั้งนานไม่จา
เหี้ยไม่แชมป์ว่ะแม่งไม่แชมป์ว่ะวัดหนึ่งหนึ่งวัดหนึ่งหนึ่งเนี่ยอันนี้วัดหนึ่งหนึ่งไอ้
กูแบบจะดึงแบบ
โอ้พอดึงดึง
ไหนไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหนกับไอ้ต้ากูกับไอ้บาส ทำอะไรก็ได้ห้ามยิ้ม
ไอ เค เอส เอ็ม อาร์
เดี๋ยวไปทำไม ต้องใส่สูตรแล้วครับตอนนี้ต้องต้องต้องมีสูตรกันแล้วครับ
ตอนนี้นะฮะพี่นายทำหน้าคึมเข้มรอเลยนะฮะ พี่ตากูก็ไม่ยอมนะครับตอนนี้พี่ตาไม่ยอมนะครับ พี่นายนี่เก๊กรอครับตอนนี้เก๊กรออยู่พี่ตาไม่ยอมพี่ตาใช้หนวดคมใช้หนวดขยี้ใส่ไปครับใส่ไปจบไปหนึ่งที พี่นายก็ยังไม่สบสถานนะครับผม จังหวะนี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ เอาละครับยังไงครับทีนี้
โอ้อะไรวะหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่ขำไม่ขำพร้อมกันอีกแก ไม่ขำพร้อมกันอีกแก ไอ้วะมึงไม่ต้องวัดกับกูแล้ว
ใครตดไว้
เสียงเสียงชัดจัดเลย
เสียงปากไอ้บ้าสเลย
ใช่เหรอ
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 ไอ้บ้าสมึงมาวัดหนึ่งหนึ่งกับกูมา หนึ่งหนึ่งกับกูมา
กูเนี่ยกิ๊กคักกิ๊กคัก ใจมันต้องนิ่งพอเว้ย
ใช่เถอะตรงนี้ทำไม่ได้หรอก
อืม
เราแม่งสุดยอดไป
ใช่เราแม่ง
ไป
very good
หนึ่งสองสาม โอ้ เอ็งเอ็งหลบทำไมอ่ะเอ็งหลบทำไมอ่ะเอาใหม่ดิเฮ้ย
เอาเอาใหม่แกโอ้ขำก่อนแพ้ดิ
อะไรของก้อนอะไร มาใหม่
คือเราสองคนไม่เกี่ยวมันนะมันมีแข่งสองคนใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใส่แว่นเก็บทรงดีๆ
อุ้ยอุ้ยชี้เจ็บ
ไม่ได้ถือว่าก่อกวน
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีความรักไม่ค่อยจะดี
อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้า หยิบสองตีนและกูก็เก๊กท่ามึง
ภาพภาพกูลอยมาเลย
ไอ้เหี้ย ตาแม่งมา ตาแม่งมาเลย
ภาพมันลอยมาที่มันใช่อ่ะ
อยากใส่คอนเวิร์สให้เขาไปเตะหน้ามึง
โอ้ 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 โอ้ทำไมทำไมช่องคนอื่นเขาเล่นได้นานๆวะช่องเราแม่งได้แป๊บเดียวเองว่ะ
นี่แค่สี่คนนะ
เออ
นี่แค่สี่คนนะถ้าเยอะกว่านี้น่าจะหานะดู
พอดีกว่า
ครับก็ ก็ครับ
มันไม่มีใครชนะเนี่ยเอ้ยมีมีมีใครชนะว่าตอนแรกอ่ะที่สี่
ใช่ ไอชิ
ทำไมผมกู
คนแรก
ต้าปะ
ยาวจังวะ
ใครวะ
ไอชิต้าดิจับจุ๊บ
ไอ้ต้า
กูขำที่หลังไอ้ไนท์ไง
เออไอ้ต้าชนะไอ้บ้าแม่งกระจอกเกินอ่ะ ดูไอ้ต้ายังให้กูจุ๊บเลยไอ้บ้าไม่ให้กูจุ๊บ
เออ
แล้วมึงจะเก๊กทับไหลอ่ะหืมหืมหืมโอเคครับจบคลิปนี้บ๊ายบายกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เออกดอันเดียวกันแหละ
ใช่
มาง่ายไปง่ายชอบ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ชอบ
ฮ่าฮ่า
ฮ่าคอมเมนต์ด้วยอืม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์นะครับ อยากให้ใครมาออกคลิปก็คอมเมนต์นะครับ
เอออย่าให้ใครมาทำหน้านิ่งบอกคอมเมนต์เลยครับผม
ได้ได้
ใช่ครับ
นี่
เดออุ้ย
ได้
ปัดปัดปัดเปแล้วก็